The poachers stir once more.
I'm not exactly expedition material.
I'd only slow you all down.
Swift action is needed, except
It's into a remote site, rich in magical flora and fauna. You'd be helping to protect magical creatures.
We started this together. We'll finish it together.
This expedition won't be easy. Are you ready for what's ahead?
โอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทีเซอร์ซีซั่นที่ 14 นะครับผมสำหรับการอัปเดต patch ใหม่ประจำวันที่ 25 เดือน 6 ของเกม Harry Potter Magic Awakened นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับที่เดือดไม่แพ้สำหรับเนื้อเรื่องและทีเซอร์ที่เปิดไปเมื่อกี้ ก็จะเป็นการปรับสมดุลการ์ดทั้งหมด 9 ใบประจำซีซั่นที่ 14 เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะสามารถเปลี่ยนล้มล้าง meta ไปได้มากน้อยแค่ไหน มีการ์ดใบไหนน่าใช้บ้าง และมีการ์ดใบไหนที่ โดน nerf และโดน buff ไปดูกันครับ โอเคครับผมก็มาถึงการ์ดใบแรกก็คือการ์ด Bludger นะครับหรือตีเบสบอลนะครับตีปิงปองของเรานั่นเองนะก็ได้รับการ buff ขึ้นมานะครับในฮิตสุดท้ายเนี่ยปกติจะเป็นการทำ damage อย่างเดียว แบบตู้มเดียวเลย แต่ว่าการปรับใหม่ครั้งนี้ก็คือฮิตสุดท้ายฮิตครั้งที่6เนี่ยจะได้รับการ์ดเคลื่อนที่ทั้งหมด 3 ใบนะกลับมา ทำให้ปัจจุบันเนี่ยก็มีการฮิตแพร่หลายอยู่นะสำหรับการ์ด Bludger เนี่ยทั้งในด็อบบี้ในเอ็กโคป้ามักกอนเกานะครับก็อาจจะทำให้เล่นได้ดีขึ้นนะหลายๆเอ็กโคเนี่ยที่ใครมีบวก Bludger อยู่แล้วก็อาจจะชอบสิ่งนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่เรียกได้ว่าปรับเข้ามาแล้วก็ทำให้มีบทบาทมากขึ้นนะครับผม ใบต่อมาที่ได้รับการ buff ปรับให้ใช้งานได้ดีขึ้นหรือว่าใช้งานได้จริงนะครับก็คือคาถาพินิจใจนั่นเองนะครับผม ก็คือเดิมทีเนี่ยลด cost ของเขาเนี่ยจะลดอยู่ที่ 4 mana นะในการสุ่มได้การ์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ตอนนี้เขาถูกปรับแล้วนะครับทำให้เป็นลด cost ทั้งหมด 6 แต้มเลยนั่นเองนะครับแต่ว่า ก็มาดูกันนะว่ามันจะแบบใช้งานจริงได้มากน้อยสักแค่ไหนเพราะมันคือการสุ่มอะครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยน่าใช้งานนะครับสำหรับส่วนตัวผมก็น่าจะให้อยู่ประมาณ tier B แล้วกันการ์ดใบนี้ โอเคครับและการ์ดใบถัดมาก็เป็นการ์ดระดับ epic ระดับสีม่วงเหมือนกันนะครับได้รับการ buff ขึ้นมาอีกเช่นกันก็คือการ์ดลูกแก้วพยากรณ์อากาศนะครับหรือ Crystal Ball เป็นการปรับขึ้นมานิดเดียวนะครับแต่เป็นการกลบจุดอ่อนทั้งหมดเลยที่เขาเคยมีมาเดิมทีใน Crystal Ball เนี่ยจะโยนขึ้นออกมาทีละลูกเนาะ ทีละลูกทีละลูกทั้งหมด3ลูกในระหว่างนั้นเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือเราไม่สามารถตีธรรมดาได้นะครับมันทำให้การ์ดใบนี้มันเป็นการจะ poke damage ก็ไม่เชิงจะเป็นการ burst ก็ไม่เชิงแถม ทำอะไรก็ไม่ได้ด้วยมันก็เลยเป็นการ์ดที่แบบหลายๆคนเนี่ยไม่ชอบเรียกได้ว่าเป็นการ์ดขยะเลยแบบแทบจะอยู่ rank tier แบบ ท้ายๆเลยนะ แต่การกลับมาครั้งนี้นะทำให้คริสตัลบอลของเขานะครับ โยนทีเดียว 3 ลูกนะ เป็นการ poke หรือ burst damage ทีเดียวเนี่ยแบบกบจุดอ่อนทั้งหมดเลยแล้วเราก็สามารถกลับมาตีธรรมดาได้เนี่ย มันทำให้การ์ดใบนี้เนี่ย เป็นการ์ดที่น่าจะได้รับความนิยมใน beta ถัดมานะ beta ปัจจุบัน และเป็นการ์ดที่น่าจะขึ้นแท่นในระดับ tier S ได้เลยนะครับผม มาดูกันการ์ดใบถัดไปนะครับการ์ดไซส์อลองนะครับผมก็ได้รับการ buff นะครับแต่ผมว่ามันก็คือการแอบ nerf นะครับผมเพราะมีบาง deck ที่ต้องส่งผลกระทบอย่างแน่นอน อันดับแรกเรามาดูกันก็คือการที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเขาเนี่ยเดิมทีจะไล่อยู่ที่คอร์ส3นะครับแต่ ปรับให้เหลือแค่ 2 ซึ่งมันน่าสนใจมากๆเลยนะ การที่เหลือแค่ 2 เนี่ย แต่ประเด็นก็คือเขาก็จะถูก nerf เรื่องการ heal แรงขึ้นไปด้วยนะครับ ก็คือปรับสมดุลนะเมื่อ cost mana มันลดลงก็ heal ก็ต้องเบาลงก็คือ make sense อยู่ ประเด็นก็คือมันก็อาจจะส่งผลกระทบกับพวกเนวิลหรือแฮกิตพวก deck ฟักไข่นะครับ ก็อาจจะแบบไซส์ลองแล้วอาจจะไม่ฟักก็ได้นะครับผม เพราะว่ามัน heal เบาลง ซึ่งถามว่าจะมาเป็นที่นิยมใน beta นี้ไหม เพราะว่า cost ถูกลงเอามาหลบแบบพิ้วๆ ผมว่ามันก็ยังไม่พิ้วแล้วก็ไม่สามารถใช้ได้ใน beta นี้อยู่ดีนะครับ เพราะว่า beta ที่เราจะเจอกันปัจจุบันในปัจจุบันเนี่ยครับก็จะเป็นมังกรจีนและคุกอัสคาบันนะครับ ซึ่งไซส์อลองไม่สามารถหลบ 2 อย่างนี้ได้ ทำให้การ์ดที่ cost 2เหมือนกันและเก่งพอๆกันและหลบไวพอๆกันก็คือรองเท้าก็ยังเป็นที่นิยมกว่าอยู่ดีนะครับ และตอบโจทย์กว่า นั่นเอง โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ์ดไซส์อลอง ใบถัดมานะครับผมก็จะเป็นการ์ดเวทกระโดดน้ำตาลนะหรือเม็ดป่องแปงที่ผมชอบเรียกนะครับ ได้รับการ buff ขึ้นมานะครับผมเดิมทีเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดก้อนเล็กๆ แล้วก็เล็งยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ ช้าด้วยทำ damage ช้านะครับในการปรับใหม่ครั้งนี้ก็จะทำให้เจ้าเม็ดป๋องแปงเนี่ยมันเม็ดใหญ่บักเอกมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้ทำการ burst damage ไวขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ก็เป็นการ์ดที่แบบปรับให้ใช้งานจริงได้ในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะใครที่แบบ move หมดบ่อยๆ ก็ เป็นการ์ดที่ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับเม็ดป๋องแปงนะครับผม มาในส่วนของใบยอดฮิตยอดนิยมนะครับผมก็เป็น Baby Manticore นั่นเอง ผมให้มันทั้งแบบทั้ง buff แล้วก็ทั้ง nerf เลยนะ ก็คือมันก็มีส่วนในข้อดีที่ได้กลับมานะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อเสียนั่นเองนะ ก็คือการที่เราจากที่เต้นอยู่บนปูเต้นเนี่ย10 วินะ โดนลดลงมาเหลือ 7.5 ก็คือหายไปประมาณ 2.5 วินั่นเอง แล้วก็ตัวน้องปูเนี่ยก็จะเกิดไวขึ้นงอกขึ้นมาไวขึ้น 1 วินะครับ โดยรวมเนี่ยก็คือสำหรับสายจุกเนี่ยก็คือจะจุกอยู่บน Baby Manticore ได้น้อยลงนะครับ แบบพวกแฮร์รี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะที่แบบสเนปอะไรอย่างเงี้ยที่ไค จินนี่ต่างๆที่ต้องใช้ Baby Manticore เนี่ยก็จะแบบอยู่บน Baby น้อยลงนะแต่สำหรับสาย summon เนี่ยก็อาจจะชอบสีนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าการที่เราเนี่ยได้ ปูติดระเบิดวิ่งออกไปไวขึ้นเนี่ยก็คือเป็นการโถมบอร์ดได้ไวมากขึ้นนะครับผม ก็นี่อาจจะเป็นข้อดี บนการโดน nerf นิดๆนะครับ โอเคครับการ์ดใบถัดมานะครับก็คือการ์ดต้นไม้ของพ่อหรือ Whooping Willow นั่นเองได้รับการ buff ขึ้นมานะครับในการมี passive เมื่อการ์ดต้นไม้ต้นนี้นะครับ ดึงโดนผู้เล่นศัตรูหน่วยศัตรูนะครับ จะทำให้เขาเนี่ยลด cooldown ลงเนี่ยถึง 33% นะครับเรียกได้ว่าการดึงครั้งถัดไปเนี่ยจะไวมากขึ้นนะครับก็คือ Whooping Willow จะดึงได้ถี่กว่าเดิมและแถมล็อก target ด้วยเมื่อเขาดึงโดนใครเนี่ยเขาก็จะล็อก target คนนั้นไปเรื่อยๆนะครับก็ อาจจะเป็นการ์ดฟ้าที่ comeback เหมือน Wooper หรือเปล่านะก็ต้องมาดูกันนะครับว่าแบบเหล่าพ่อมดแม่มดตัวน้อยเนี่ยจะ create deck ได้มากน้อยแค่ไหน ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจนะครับผมแถมแบบเลือดเยอะแทงได้ด้วยนะ น่าสนใจน่าสนใจ โอเคครับและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ถูกปรับมานะครับ Companion เควินนะครับผมได้รับทั้ง buff แล้วก็ nerf เลยทีเดียวนะครับก็คืออันดับแรกเนี่ยเลือดหายไปประมาณ200นะครับก็คือประมาณ 13% นะครับแต่ก็แลกมาด้วย damage ที่เพิ่มขึ้นถึง 14% ใดๆนะครับชาวสเนปและชาวจินนี่ทั้งหลายนี่คือฮาเฮฮากันมากมายเลยนะครับเพราะว่า พวกเขานะครับไม่สนใจหรอกครับว่าเควินของคุณเนี่ยจะแบบเลือดน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ว่าขอตีแรงไว้ก่อนนะครับขอซัดหน้าแรงๆอะครับ แถมประจวบเหมาะกับการที่แบบได้ buff ลูกแก้วมาพอดีนะโอ้โห มันต้อง comeback แล้วมันต้อง comeback แล้วสเนปจินนี่ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจาก116นะครับกลายเป็น122นะเควินของผมอยู่ประมาณ20นะครับผมเป็นอะไรที่แบบ น่ามันนะซีซั่นนี้ มาในส่วน companion ใบสุดท้ายนะครับที่อาจจะพลิกโฉม meta ได้อีกหนึ่งใบเช่นกันนะครับก็คือมินอวามกรเกานะครับผม การที่มินอวาถูกปรับมาครั้งนี้ครับเดิมทีเนี่ยมินอวาก็จะทำการเสก Hex นะครับในการลงมา map ครั้งแรกนะครับเสกทั้ง map นะครับผมแล้วก็ค่อยๆเสกทีละตัวทีละตัวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อครบ stack ตามพื้นเนี่ยเขาก็จะเรียก golem ออกมา1ตัวนะครับ แต่แบบใหม่ครับครั้งนี้นะครับใช้ไล่กว่าเดิมก็คือมินอว่าเนี่ย เมื่อเขาเรียกครบตามจำนวนเนี่ย golem เนี่ยเขาจะ Hex ทั้ง map อีก1รอบนะครับโอ้โหปรับมาแบบ simple ง่ายๆเลยแต่คือได้ใจเลยอ่ะได้ใจเลยอ่ะสำหรับสายสแปมนะครับก็อาจจะต้อง comeback เหมือนกันนะครับ meta นี้เนี่ยก็คือดุเดือดในหลายๆ echo เลยจริงๆนะครับเพราะว่า แต่ว่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตอนที่ผมทดลองเหมือนจะ bug นะ ดูดิการ์ดมันขึ้นช้าๆนะ เพราะผมวนการ์ดแบบไปเป็น 10 การ์ดแล้วแบบมินอว่ายังเก็บ stack ไม่ทันผมเลย ผมโยน skill ไปแบบถี่มาก ถ้าคุณผู้ชมลองกอคลิประดับนับดูดีๆนะแบบคือแบบน่าจะมีการ bug อยู่นะ แบบดูดี ผมแบบใช้ skill ไปอย่างเยอะมินอว่ายังไล่แบบช้าอยู่เลย มันต้องควรเต็มทะลุไปแล้วนะ ไม่เหมือนแบบ beta ก่อนที่ผมกดอัดคลิปก่อนอัพ patch นะ พออัพมาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ bug อยู่นะ มันแบบเก็บ stack ช้าๆไงไม่รู้อะ แต่ใดๆก็คือหวังว่ามันจะไม่ bug นะครับ เพราะว่าการที่ golem ลงมาหนึ่งตัวแล้ว Hex ทั่ว map เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ ยิ่งใหญ่มากนะ คือแบบ โอ้โห ชีวิตเปลี่ยนอะเอาจริงๆ Hex ทั่ว map เรื่อยๆอะนึกภาพว่าเราสแปมได้แบบถี่แค่ไหนนะ ถ้าปลายิ่งอยู่นานๆ แล้วแบบ เราแบบ Hex ทั่ว map ได้เรื่อยๆ นี่เป็นอะไรที่แบบ โอ้โหแบบมันส่งผลหลายๆอย่างอะสาย summon ก็ไม่ถูกใจ สายเวทก็ไม่ถูกใจเหมือนกันนะ เพราะมัน slow หนักอะก็คือเรียกได้ว่าแบบใบนี้ก็อาจจะกลับมาเป็นในระดับ tier S ได้เลยนะครับ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวนะครับ before after นะครับ แล้วก็จัด ranking ของการ์ดทั้ง 9 ใบที่ทำการปรับขึ้นมาใหม่ใน patch ซีซั่นที่ 14 นี้นะครับ ก็คือโอ้โหแบบมีหลายใบนะที่น่าทดลองเล่นอ่ะ คือแบบมันแน่นอนนะ ทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็ทั้งการดวลในซีซั่นนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรแบบหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจ แล้วก็ได้ทดลอง deck กันอีกมากมายนะ แล้วก็แบบ Echo ไหนที่แบบโดนบูบี้ในซีซั่นที่แล้วก็อาจจะ comeback กลับมาในซีซั่นนี้นะ เออ น่าสนุกน่าสนุก โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ผมขอจบประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ EP หน้า บ๊ายบาย